ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง คราวนี้จะเกี่ยวกับ เดโคเรเตอร์ ใน Python เราจะอธิบายกลไกพื้นฐานและการใช้งานจริงของ เดโคเรเตอร์ พร้อมตัวอย่างเฉพาะ การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น เดโคเรเตอร์ ใน Python เป็นคุณสมบัติที่ทรงพลัง ซึ่งใช้เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการทำงานเพิ่มเติมให้กับฟังก์ชันหรือเมธอด เดโคเรเตอร์ ช่วยให้คุณเพิ่มฟังก์ชันใหม่โดยไม่ต้องแก้ไขโค้ดที่มีอยู่ ซึ่งทำให้โค้ดนำกลับมาใช้ซ้ำได้และดูแลรักษาได้ง่ายขึ้น เดโคเรเตอร์ ใน Python ทำงานโดยการรับฟังก์ชันเป็นพารามิเตอร์และคืนค่าฟังก์ชันใหม่ที่มีฟังก์ชันการทำงานเพิ่มเติม ด้วยการใช้ เดโคเรเตอร์ คุณสามารถเพิ่มการประมวลผลก่อนหรือหลังให้ฟังก์ชันได้อย่างง่ายดาย หากไม่มี เดโคเรเตอร์ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของฟังก์ชันจำเป็นต้องแก้ไขโค้ดฟังก์ชันโดยตรง แต่ด้วย เดโคเรเตอร์ คุณสามารถขยายฟังก์ชันการทำงานโดยไม่ต้องเปลี่ยนการทำงานดั้งเดิม ในตัวอย่างนี้ฟังก์ชัน my ขีดล่าง decorator ทำหน้าที่เป็น decorator ที่ครอบฟังก์ชัน say ขีดล่าง hello decorator ถูกใช้ด้วยไวยากรณ์ at mydecorator และเมื่อมีการเรียกใช้ say ขีดล่าง hello การประมวลผลก่อนและหลังที่ decorator กำหนดไว้จะถูกดำเนินการโดยอัตโนมัติ ตัวตกแต่งทำงานในขั้นตอนต่อไปนี้ เดโคเรเตอร์ รับฟังก์ชัน หรือเมธอด เป็นพารามิเตอร์ มันกำหนดฟังก์ชันตัวห่อเพื่อรันฟังก์ชันดั้งเดิม ฟังก์ชันตัวห่อทำการประมวลผลเพิ่มเติมก่อนหรือหลังจากรันฟังก์ชันดั้งเดิม เดโคเรเตอร์ จะคืนค่าฟังก์ชันตัวห่อ ผลลัพธ์คือฟังก์ชันดั้งเดิมถูกแทนที่ด้วยฟังก์ชันใหม่ที่ถูกตกแต่ง เมื่อใช้ เดโคเรเตอร์ กับฟังก์ชันที่มี อาร์กิวเมนต์ ฟังก์ชันตัวห่อต้องถูกปรับให้รับ อาร์กิวเมนต์ เหล่านั้น โดยการใช้ ดอกจัน arg และ kwarg สามารถจัดการฟังก์ชันที่รับ argument และ keyword argument ได้ทุกจำนวน สิ่งนี้ทำให้ เดโคเรเตอร์ สามารถประยุกต์ใช้งานกับฟังก์ชันที่มี argument ทุกประเภทได้โดยทั่วไป ตัวตกแต่งมักถูกใช้เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการบันทึก ตัวอย่างเช่นการสร้างตัวตกแต่งที่บันทึกก่อนและหลังการเรียกใช้ฟังก์ชัน คุณสามารถบันทึกได้ว่าเมื่อใดที่ฟังก์ชันถูกเรียกใช้และใช้เวลานานเท่าใด ในตัวอย่างนี้ตัวตกแต่ง log ขีดล่าง time จะวัดเวลาที่ใช้ในการทำงานของฟังก์ชันและแสดงผลเป็นบันทึก ฟังก์ชัน long ขีดล่าง task ถูกห่อด้วยตัวตกแต่งและเวลาที่ใช้ในการทำงานจะถูกบันทึกในระหว่างรันไทม์ ตัวตกแต่งยังสามารถใช้เพื่อจัดการสิทธิ์ได้ ตัวอย่างเช่นคุณสามารถจำกัดการทำงานโดยตรวจสอบว่าผู้ใช้มีสิทธิที่เฉพาะเจาะจงหรือไม่ ตัวตกแต่ง require ขีดล่าง permission จะจำกัดการทำงานของฟังก์ชันตามบทบาทของผู้ใช้ โดยการรวมตรรกะดังกล่าวเข้าในตัวตกแต่ง คุณสามารถป้องกันไม่ให้ตรรกะการจัดการสิทธิ์กระจัดกระจายไปทั่วโค้ด และช่วยเพิ่มความอ่านง่าย สามารถใช้ตัวตกแต่งหลายตัวได้ เมื่อตัวตกแต่งหลายตัวถูกใช้กับฟังก์ชันเดียวกัน พวกมันจะทำงานตามลำดับจากบนลงล่าง ในตัวอย่างนี้ตัวตกแต่งสองตัวถูกใช้กับฟังก์ชัน greet ตัวตกแต่ง at exclaim เพิ่มเครื่องหมายตกใจที่ท้ายสตริง และ at uppercase แปลงสตริงให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวตกแต่งสามารถใช้กับเมธอดในคลาสได้ สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อคุณต้องการควบคุมพฤติกรรมของเมธอดในคลาส เมื่อใช้ตัวตกแต่งกับเมธอดในคลาส คุณจำเป็นต้องใส่ใจเกี่ยวกับ argument เช่น self หรือ cls ในตัวอย่างนี้ตัวตกแต่ง log ขีดล่าง method ขีดล่าง call ถูกใช้กับเมธอด greet เพื่อแสดงบันทึกเมื่อเมธอดถูกเรียกใช้งาน มีสิ่งที่ต้องพิจารณาเมื่อใช้ตัวตกแต่ง ตัวตกแต่งสามารถเปลี่ยนชื่อของฟังก์ชันเดิมและสตริงเอกสาร เช่น name หรือ doc ดังนั้นแนะนำให้ใช้ func to wrap เพื่อรักษาข้อมูลเหล่านี้ การใช้ แอท ฟันซีทู ดอท แรป ช่วยให้ข้อมูลเมตาของฟังก์ชันเดิมถูกส่งต่อไปยังฟังก์ชันที่ห่อไว้อย่างถูกต้อง ตัวตกแต่ง Decorator ใน Python เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างมากที่ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มเติมให้กับฟังก์ชันและเมธอดได้อย่างกระชับ สามารถใช้ตัวตกแต่งในหลากหลายสถานการณ์เพื่อลดการซ้ำซ้อนของโค้ด และปรับปรุงการบำรุงรักษาและการนำกลับมาใช้ใหม่ เมื่อคุณเข้าใจวิธีการทำงานของตัวตกแต่ง คุณจะสามารถเขียนโค้ดที่มีประสิทธิภาพและยืดหยุ่นมากขึ้น คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยปรับปรุงชีวิตการเขียนโปรแกรมของคุณ การสมัครสมาชิกช่องนี้จะช่วยให้เราสามารถส่งมอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมให้คุณได้